นอกจากนั้นครับในเรื่องของระบบสวัสดิการต่างๆนะครับและการดูแลพี่น้องประชาชนคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้อนุมัติกรอบในเรื่องของวงเงินที่จะ มารองรับโครงการรักษาฟรีนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายต่อหัวนั้นเราได้เพิ่มขึ้นไปนะครับสูงสุดเป็นเป็นประวัติการแล้วนะครับก็คือขึ้นไปอยู่ที่เกิน สองพันแปดร้อย บาทต่อหัวนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มค่าใช้จ่ายดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องโรคไต และก็โรคเอดส์นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าในแง่ของการดูแลในเรื่องของการที่จะต้องเพิ่มรายได้หรือลดรายจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีการทำอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านพ้นแล้วนะครับและผมก็ได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าการยุบสภาจะสามารถเกิดขึ้นได้ ไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะครับก็ขอเรียนให้ทราบนะครับความคืบหน้าในส่วนของกฎระเบียบหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องนะครับขณะนี้ทางกกต.ได้มีการนำเสนอกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ต้องแก้ไขเพื่อรองรับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับเข้าสู่สภาแล้วแล้วก็ท่านประธานรัฐสภาได้แจ้งกับผมว่าในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับสภาก็จะเริ่มต้นพิจารณากฎหมายเหล่านี้ได้นะครับซึ่งเราก็หวังว่าจะพิจารณาได้ทันนะครับถ้าไม่ทันความจริงแล้วก็สามารถที่จะให้กกต.นั้นออกระเบียบได้นะครับขณะเดียวกันครับ ในส่วนของการตั้งจังหวัดบึงกาฬนะครับขณะนี้ กฎหมายจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการแบ่งเขตในส่วนที่กกต.เคยมีความวิตกกังวลก็จะหมดไปเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะครับว่าเราสามารถที่จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการของการยุบสภาและนำไปสู่การเลือกตั้งเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีการกำหนดอนาคตของประเทศทิศทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับและก็ผมหวังว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้ต่อไปแต่อย่างไรก็ตามครับระยะเวลาที่เหลืออยู่ประมาณเดือนครึ่งก็ขอยืนยันนะครับว่าจะเหลือเวลาสั้นเท่าไหร่นะครับรัฐบาลก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบไม่ต่างจากเดิมนะครับแล้วก็จะเดินหน้าในการที่จะเร่งแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องปัญหายาเสพติดนะครับและก็รวมไปถึงการที่จะวางระบบ นะครับเกี่ยวข้องกับการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายแต่งตั้งในระบบราชการและมาตรการอื่นๆนะครับซึ่งก็จะเร่งรัดให้เสร็จก่อน สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมครับวันนี้นะครับในช่วงเวลาที่เหลือของรายการนะครับก็ได้มีการนำเอาคำชี้แจงในสภาที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการบริหารงานของรัฐบาลครับ ประธานที่เคารพกระผมนาย Abhisit เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตที่จะ กราบเรียนชี้แจง ท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนครับ ในญัตติการขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจตัวกระผม และก็มีการอภิปรายเพื่อนรัฐมนตรีอีก จำนวนหนึ่งในช่วงสี่วันที่ผ่านมา สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ผมเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ผมได้ประกาศเจตนาประกาศเป้าหมายชัด ประการแรกเลยขณะนั้นที่เข้ามาเนี่ย ต้องการพาเศรษฐกิจไทยให้รอดพ้นจากวิกฤต สิ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือว่าณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เศรษฐกิจไทย ได้รอดพ้นจากวิกฤตอย่างชัดเจน จากที่เราเคยกลัวว่าเศรษฐกิจนั้น จะดิ่งลงลึกเหมือนกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือเหมือนกับประเทศอื่นๆซึ่งมีปัญหามากมาย อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การหารายได้เข้าประเทศซึ่งหลายท่านมักจะใช้วาทกรรมว่ารัฐบาลนี้มีแต่จ่ายเงินกับกู้เงินแต่ไม่หารายได้เนี่ย แต่ข้อเท็จจริงแล้วตัวเลขทุกอย่างยืนยัน การส่งออก การท่องเที่ยว การลงทุน อยู่ในระดับที่สูงครับ เป็นเหตุให้เศรษฐกิจขยายตัวในอัตราซึ่งเกิน ที่เคยมีการคาดคะเนไว้ไม่ว่าจะเป็นในช่วงต้นปีหรือในปีก่อนหน้า และก็ที่สำคัญที่สุดครับ ที่ผมบอกว่าเรารอดพ้นจากวิกฤตก็คือว่า เราสามารถที่จะ ผ่านพ้นตรงนี้มาได้เนี่ย โดยไม่มีปัญหาสองปัญหาซึ่งประเทศอื่นๆในโลกเขาเผชิญ หนึ่งคือการว่างงานที่มีคนจำนวนมากตกงาน และสองก็คือ ไม่นำประเทศเข้าสู่วิกฤตหนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีกรณีที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ความหายนะ ตรงกันข้ามครับผมคิดว่าแนวทางที่เราได้ทำมาเนี่ย ได้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง วันนี้เนี่ยครับตัวเลขหนึ่งซึ่งผมได้เคยพูดบ้างแล้วแต่เราอาจจะไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่นักก็คือ เงินฝากในบัญชี โดยเฉลี่ย ในธกสเนี่ยครับเพิ่มขึ้น เป็นการบ่งบอกว่าสองปีที่ผ่านมา พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย เขาสามารถที่จะมีเงินในบัญชีได้เพิ่มขึ้นสองปีเนี่ยเฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อผมพูดอย่างนั้นแล้ว <coughs> แน่นอนครับเพื่อนสมาชิกก็บอกว่า ประชาชนยังเดือดร้อนอยู่ ผมไม่เถียงครับ เพราะผมทราบดีว่า <coughs> ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย มันก็จะเคลื่อนจากปัญหาหนึ่งไปสู่อีกปัญหาหนึ่ง และวันนี้สิ่งที่ชัดเจนก็คือว่า เรากำลังเผชิญกับภาวะของแพง ซึ่ง ตอนแรกนะครับก็มีเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้าน ตำหนิติติงผมว่าไปอ้างว่าปัญหานี้หรือภาวะอย่างนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลก แต่สุดท้ายก็มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งครับ ที่มาอภิปรายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แสดงให้เห็นเองครับว่าอาหารนั้นแพงขึ้นทั่วโลกจริงๆแต่อย่างไรก็ตามครับ ปัญหาในเรื่องของของแพงเนี่ย ก็จึงทำให้เราเกิดมีแนวความคิดที่แตกต่างซึ่งสะท้อนออกมาผ่านการอภิปรายครั้งนี้ ซึ่งผมถือว่าดี เพราะว่าผมก็ต้องการที่จะให้การเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้เป็นเรื่องว่าเราจะแข่งขันกันทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชน ความแตกต่างที่กำลังเกิดขึ้นจากการอภิปรายสี่วันนี้เนี่ยครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประการแรกที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่า ขณะนี้อะไรที่เราช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เราเดินหน้าช่วยครับ ผมยกตัวอย่างว่านโยบายที่แน่วแน่ของเราเช่นแก๊สหุงต้ม ไม่ขึ้น และเรากำลังลดภาระที่จะต้องชดเชยจากกองทุนด้วยการให้อุตสาหกรรม และปิโตรเคมีเนี่ยจ่ายค่าก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี นี่ในราคาที่สะท้อนตลาด เพื่อไม่เป็นภาระในการที่จะให้กองทุนน้ำมันเนี่ยเข้าไปแบก แต่นโยบายนี้แน่วแน่มากครับและทำมาตั้งแต่ต้นและก็สอดคล้องกับคำมั่นสัญญานโยบายที่ผมพูดจะเรียกว่าวาระประชาชนหรือแผนปฏิบัติการ เก้าสิบเก้า วัน เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้าน บอกว่าบางท่านนะครับบอกว่าอยากจะให้มีการลอยตัว แอล พี จี พี่น้องประชาชนก็ต้องเลือก น้ำมันดีเซล เป็นสิ่งที่ผมก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่าเราตรึงไว้ที่สามสิบบาท เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งๆที่ราคาน้ำมันดิบ สูงกว่า ในบางช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยเราไม่ปล่อยให้ดีเซลขยับขึ้นเกินสามสิบบาท ผมยอมรับวันนี้ผมเก็บเงินเข้ากองทุนจากเบนซิน และก็ยอมรับว่ามีการใช้ภาษีสรรพสามิตอยู่ครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสามสิบบาทตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ทั้งสองเครื่องมือตามความเหมาะสมไม่ให้มีปัญหาที่ว่าจะต้องย้อนกลับไปในภาวะที่กองทุนน้ำมันวิกฤตคือเคยเป็นหนี้ถึง เก้าหมื่น ล้าน แปดหมื่น ล้าน ขณะเดียวกันถ้าถามว่า ทำไมถึงตัดสินใจอย่างนี้ผมก็ยังยืนยันครับว่า วันนี้แม้พี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำมันเบนซินอาจจะไม่ถูกใจบ้างผมก็ยังเห็นว่า ท่านสามารถที่จะช่วยประคับประคองให้พี่น้องประชาชนคนยากคนจนของเราที่ใช้ดีเซลและเป็นต้นทุนทางการผลิตทางการเกษตรเนี่ยสามารถใช้น้ำมันได้ในราคานี้ ผมไม่คิดว่านี่เป็นการบริหารงานที่ผิดพลาดไม่คิดว่าเป็นการบริหารที่เสียวินัยแต่ประการใด พร้อมๆกันไปครับ นโยบายที่เราได้ทำมา เพื่อเป็นการ สร้างความมั่นคงให้แก่พี่น้องประชาชนในทุกๆด้านเนี่ยเราเดินต่อแน่นอน การช่วยเหลือผู้สูงอายุ การช่วยเหลือคนพิการ การทำนโยบายเรียนฟรีสิบห้าปี ซึ่งเราจะต้องเสริมต่อไปในเรื่องของการเข้าเรียนในระดับของอุดมศึกษาและมหาวิทยาลัย ไปจนถึงการที่เราลดรายจ่ายที่จะทำโครงการไฟฟ้าฟรีเก้าสิบหน่วยให้เป็นโครงการที่มีความถาวรอย่างนี้เป็นต้นครับ ผมกราบเรียนว่าประเด็นเหล่านี้คือความชัดเจนว่าวันนี้ รัฐบาลยังมุ่งหน้าในการที่จะแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆคือเรื่องของค่าครองชีพ แล้วก็ดีครับ ที่มีการอภิปรายกันในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วท่านตำหนิว่าที่รัฐบาลกำลังส่งสัญญาณว่าจะต้องขึ้นค่าแรงเนี่ยท่านบอกว่าไม่ควรขึ้นจนกว่าเงินเฟ้อจะลดลง ผมเห็นว่า ค่าแรงจะต้องเพิ่มเพื่อสู้เงินเฟ้อครับ และเราน่าจะสามารถที่จะกำกับดูแลไม่ให้กลายเป็นวัฏจักรที่ทำให้ราคาสินค้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นไปได้โดยระบบของการการกำกับในเรื่องของการแข่งขันทางการค้า ท่านประธานที่เคารพครับ ในการอภิปรายหลายเรื่องเนี่ยครับ เพื่อนสมาชิกอภิปรายเพื่อนรัฐมนตรีของผม แล้วก็พาดพิงมาถึงผมว่าผมปล่อยปละละเลยปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ความจริงทุกเรื่องเนี่ย ผมไม่ได้ละเลยหรอกครับ เวลาท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านชี้แจงเรื่องรถไฟฟ้าท่านเห็นไหมครับ กรรมาธิการสภาท้วงมาผมบอกว่า ตอบข้อสังเกตนี้ให้ได้เสียก่อน ค่อยไปดำเนินการต่อ กระทรวงคมนาคมตอบมาผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกับในอดีตนะครับถือว่าหน่วยงานชี้แจงไปแล้วเดินหน้าต่อผมบอกนี่เป็นคำชี้แจงของหน่วยงานให้หน่วยงานกลางเขาสอบทานซิว่าคำชี้แจงฟังขึ้นหรือไม่ อย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่ดำเนินการ กรณีกระทรวงมหาดไทย เรื่องของ บัตรสมาร์ทการ์ด ก็ต้องตัดสินใจครับ ไอ ซี ที มหาดไทยเห็นไม่ตรงกันเป็นข้อกฎหมายผมก็เป็นคนบอกว่าให้กฤษฎีกาเป็นคนชี้แล้วกฤษฎีกาเสนอทางออกมาเราก็เดินหน้าทำเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งที่ความจริงปัญหานี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหม่กลายเป็นว่าบัตรประชาชนอีกหลายล้านใบที่ออกไปก่อนหน้านี้ก็ไม่สอดคล้องกับกฎกระทรวงที่ออกไปนะครับซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลยุคนี้ กรณีเช่าคอมพิวเตอร์ของกระทรวงมหาดไทย กระผมก็ไม่ได้ละเลยนำมาประกอบในการตัดสินใจในเรื่องของการโยกย้ายแต่งตั้งปลัดกระทรวง แล้วก็มีการกำชับไปตลอดเวลาว่าผลสอบต่างๆต้องถูกนำมาใช้ แล้วก็การจะดำเนินการอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงกฎระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัด นี่เป็นสิ่งที่น่าจะยืนยันได้ครับว่าที่ท่านพยายามบอกว่า ผมเนี่ยสนใจแต่ว่า อยู่ในตำแหน่งใครทำอะไร ไม่สนใจไม่จริงครับ แต่ละเรื่องเนี่ยท่านไปตรวจสอบได้ครับกรณีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยครับ เรายังไม่มีข้อสรุปหรอกครับ แต่วันนั้นเนี่ยเมื่อมีการเปิดเผยว่ามีผู้ช่วยรัฐมนตรี เข้าไป ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการประมูลมีการใช้เช็ค ไม่มีความลังเลใจเลยครับก็ดำเนินการทันทีบอกว่าอย่างนี้ต้องออกก่อนแล้วต้องมีการสอบสวน นี่ก็เป็นแนวทางที่ทำ และเมื่อเมื่อเมื่อพูดถึงกระทรวงพาณิชย์แล้วเนี่ยผมอยากจะชี้ให้เห็นนะครับว่า ปัญหาของการที่มีการกล่าวหาเรื่องการทุจริตของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยวนเวียนอยู่กับเรื่องของการระบายสินค้าในสต็อกของรัฐบาลทั้งสิ้น